สวัสดีครับ part นี้เป็นอุปมาอุปไมยภาพอ่ะ part ก่อนหน้าเมื่อกี้มันเป็นอนุกรมภาพเนาะแต่หลักการมันทำเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่มันดูไม่เหมือนกัน อนุกรมภาพเนี่ยมันจะดูว่าภาพต่อไปเป็นอะไรถูกไหมแต่อุปมาอุปไมยภาพคือมันต้องตอบให้ได้ว่าไอ้รูปที่เขาให้มาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วคู่ไหนที่มันมีความสัมพันธ์เหมือนกับรูปอันนี้ที่เขาให้มา ดูความสัมพันธ์ ทีนี้เรามาเช็คดูก่อน สองรูปนี้เกี่ยวข้องกันยังไงไอ้จุดแรกที่เราเห็นชัดๆเลยคือ มันเป็นรูป สีดำถูกไหมครับกับสีขาววางแนวนอนกับวางแนวตั้ง ข้อ5นี่ตัดทิ้งก่อน ข้อ4ก็ตัดทิ้งก่อน อุ้ยเหลือ1 2 3เหมือนกันเลยอ่ะ เฮ้ยข้อ1อ่ะตัดทิ้งก่อน เพราะว่ามันต้องเป็นแนวนอนใช่ไหมแต่ข้อ1เนี่ยมันเป็นแนวตั้งอันนี้ข้อ1ก็ไม่ได้ทีนี้เหลือ2กับ3ครับ เอาแล้วตอบข้อไหนเนี่ย เหมือนเดิม มันไม่ได้มีแค่ขาวดำกับแนวตั้งละมันน่าจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เราน่าจะต้องดูนี่ไงอีกความสัมพันธ์หนึ่ง เราเห็นไหมครับว่ามันเป็นรูปห้าเหลี่ยม แล้วอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมกับอันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม อันนี้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมกับอันนี้เป็นรูปแปดเหลี่ยม ได้คำตอบเลยใช่ไหม ต้องตอบข้อ2ครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ตอบ2ถูกแล้วนะครับเราจะเห็นว่าจากเหลี่ยมเยอะ เหลี่ยมมันลดลงมา1เห็นไหมครับอันนี้5ลดลงมา4ลดลงมา1เป็นสี่เหลี่ยมเพราะนั้นอันนี้7เหลี่ยมเป็น6เหลี่ยมแต่ข้อ3เนี่ยเหลี่ยมมันเพิ่มขึ้นจาก7เป็น8ลักษณะเนี้ยเรียกอุปมาอุปไมยภาพ ทีนี้เราลองมาดูอีกหนึ่งข้อเนาะเรามาดูอีกข้ออันนี้ลองทำเอง ลองดูคร่าวๆ ในระหว่างนี้ครับน้องลองกด pause แล้วก็ ลองดูดิว่ามันเป็นยังไงรูปเนี้ย เห็นไหมมันก็จะมีรูปฝั่งเนี้ย มันมีสองรูปทับกันใช่ไหมครับ และอีกรูปนี้มีรูปเดียว สังเกตนะครับ รูปที่มันทับกันเนี่ยเห็นไหม ส่วนที่มันดูจุดที่มันทับกันนะ จุดที่มันทับกันเห็นปะ มันเป็นรูปหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นรูปห้าเหลี่ยม อันเนี้ยเลยกลายเป็นรูปขวา แสดงว่ารูปขวาคือจำนวนเหลี่ยมรูปขวาจะเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของรูปสองรูปที่มันทับกันในด้านซ้าย ฉะนั้นอันนี้มันทับกันเป็นสามเหลี่ยม แต่รูปขวาเป็นสี่เหลี่ยมข้อนี้ก็ผิด อันนี้ทับกันเป็นห้าเหลี่ยม แต่รูปที่ออกมาเป็นวงกลมผิด อันเนี้ยทับกันเป็นชีส เป็นพิซซ่า เป็นเสี้ยวพิซซ่า อันนี้ออกมาเป็นวงกลม อันนี้ก็ไม่ได้ด้วย อันนี้ทับกันเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันทับกันเป็นสี่เหลี่ยม รูปออกมาเป็นสี่เหลี่ยม เฮ้ยได้ดิ อันนี้ทับกันเป็นพิซซ่า รูปออกมาเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็ไม่ได้ แสดงว่าข้อนี้ท่อที่ถูกต้องก็คือข้อสี่ครับ คือคำตอบ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ อย่างนี้แหละอุปมาอุปไมยภาพ ออกเหมือนกันห้าข้อ วิธีการทำคือต้องสังเกต สังเกต สังเกต แล้วฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะครับ